โอเคอ่ะ เข้าเรื่องกันก่อนเป็นไงบ้างกระแสซีรีส์ของเราทั้งคู่ ตอนนี้
โอ้ เป็นไงคะ
โอ้โฮ ก็เดินทางมาถึง อี พี แปด แล้วค่ะ
เออ
ก็ รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการกลับมาเจอกันกับพี่จูนอีกรอบด้วย หลังจากที่เราเคยทำ เอ่อ รายการ Strawberry Cupcake มาด้วยกัน แล้วเหมือนมันเป็นการมาเคาะสนิม มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไป ไปด้วยกันค่ะ ก็รู้สึกว่าการเดินทางมาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่พี่ๆทุกคนเลยดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่สื่อพี่ๆแฟนคลับ พี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ย ที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนอยู่เสมอๆเลย ก็มาถึง อี พี แปด ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ที่จากวันแรกที่ อี พี หนึ่ง on ไปเราก็มีแฟนคลับ
ออนไป
พี่ๆแฟนคลับให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย มี มีพี่ๆ พี่ๆสื่อมาช่วยทำ เอ่อ สื่อให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ แฟนคลับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเรา
เออ
เราขอบคุณมากๆค่ะ ที่คอย support พวกเราสองคน
เป็นไงบ้างคะพี่
โอ้กระแสตอนนี้ เรียกได้ว่ามันเกินคาดมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณทุกคน ที่ support จากใจจริงๆขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยแบบ ที่คอยผลัก
อ่า
คอยดันพวกเรา
ใช่
ให้เป็น เอนจอย จูน จนถึงทุกวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆเลย
เราเห็นบ้างไหมกระแส ที่ขึ้นเทรนด์ X นู่นนี่นั่นเลยกับซีรีส์ของเราตอน on air อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้เห็นบ้างไหมคะ feedback
อุ๊ย แต่จริงๆเราอะดูตลอดค่ะ
เข้าไปดูตลอดเลย
ใช่เข้าไปดู feedback ตลอด
ใช
เพราะเราก็มันเป็นผลงานของเราด้วย
่
เราก็อยากจะดู feedback ของหลายๆคนว่าชื่นชอบไหม เราด้วยนิยายเขาเป็นนิยายมาก่อนด้วยค่ะ เราก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องของแบบเราจะตรงปกไหมอะแม่เราแบบหน้า
อืม
อ๋อ
ปกเขาทำมาดีมาก แล้วเรารู้สึกว่าเราจะตรงปกไหมพี่จูนก็เลยได้เข้าไปอ่านไปเช็คตลอด ทุกทุกแอปพลิเคชัน
อ่า
ทุกโซเชียลเลย ก็เป็นการตอบรับที่มัน happy แล้วก็ fulfill มีความสุขมากๆค่ะ
จริงค่ะแต่เรื่องการเช็คเทรนด์ต่างๆเงี้ยคือเราไปเช็คกันตลอดเลย
ค่ะ
Enjoy ก็จะแบบมี cap มาว่าเฮ้ยพี่จูนมีคนพูดถึงซีนนี้อะไรแบบนี้ก็จะเมาส์กัน
อ่า
ใช่แล้ว
ใช่
คือทุกคนอะ create แต่ละอย่างมาก มันก็เป็นอะไรใหม่ๆมาก มันเหมือนเป็นการส่งพลังความสุขให้ซึ่งกันและกันมากๆค่ะเหมือนเป็นพื้นที่ของความสุข
ใช่
พลังบวกที่เราได้ ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆแล้วกันที่ทำให้เราถูกค้นพบวันนี้ค่ะ
มีอันไหนไหมที่เรารู้สึกอุ้ยตาตึงใจหรือว่าอุ้ยไม่เคยเออเป็นมีมอะไรที่เราแบบเออ
เป็นมีมเป็นอะไร
ถ้าเป็นมีมน่าจะเป็น อี พี ที่ อี พี อี พีสี่ป่ะคะ
อี พี
ที่ที่เป็น
อ่า
อี พี สี่ ที่หมายถึงว่าเราส่งการบ้านคุณริน ใช่ แล้วเหมือนเป็นซีนที่ เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละ พี่จูนอะทำถึงมากใช้คำนี้เลย
อ่า
เรา เราชมพี่ตลอดว่าพี่จูนเรื่องเนี้ยถูกต้องแล้วแหละที่เลือกพี่จูนเป็นคุณรินอะ
เออ
เออ เรารู้สึกว่าเรา เราขอบคุณได้ที่ ที่ได้เป็นพี่จูนมาเล่นคู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับจูนถ้าเป็นซีนที่ชอบเหรอคะเอาจริงๆมีชอบหลายฉากมากๆแต่จูนจะชอบซีนล่าสุดก็คือ อี พี แปด
อืม
ที่ที่เราคู่กันจูนเพิ่ง ได้เห็น react ของ Enjoy ว่ามีความแบบ โอ
โดนส่งการบ้านค
้โดนส่งการบ้านแล้วมันเป็นอะไรยังไงประมาณนั้น
ืนใช่ค่ะ
เนี่ยเขาดูเสียอาการหรืออะไรยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าทุกคนได้ดู react อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น part เราแล้วอะเราเข้าใจความรู้สึกพี่จูนแล้วว่า
ใช่ ตอนที่จูนดูตัวเองแล้วเขินนะมันเป็นยังไง
อ๋อเป็นยังไง ค่ะ
แต่ happy ไหมคะโดนส่งการบ้านคืน
เลิศเลยล่ะ
<laughs>
ส่งอีกนะคะ ค่ะก็ก็แบบมันเป็นอะไรที่เราได้เห็นในมุมที่พี่ๆเขาก็อยากจะเห็นด้วยว่าอยากเห็น
อืม
part คุณลินที่แบบ
อ่าอ่า
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออเพราะถึง อี พี นี้อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่าคุณลินเขาเริ่มแบบเขารักหรือเปล่า
เริ่ม เขาเริ่มมีใจแล้วค่ะตอนนี้ใช่เริ่มมีใจแล้ว
เออเขาเริ่มมีใจเนาะ
ที่เขาที่ซีรีส์ที่ชื่อบอกว่ารินไม่มีวันรักไม่จริงค่ะรินรักเข็ม
โอ้โห
โอ้
รักตั้งแต่
เออ
อี พี แรก
ไว้
จริงๆ ทุกคนถ้าทุกคนได้รู้ก็จะแบบไหนที่บอกว่ารินไม่มีวันรักรินรักตั้งแต่
อ่า
อี พี แรกแล้วค่ะ
อ่า
เอ
เอ้ย
ลินมีอะไรจะ
อ
เราพูดมาอย่างนี้มีอะไรแก้ตัวไหมคะ
แก้ตัวหน่อยไหมคะเออคุณคุณ
ไม่มีสักคำเลย
อุ๊ยถูกใจแล้วลูก
ฮอป
หัวเราะอร่อยมาก
ฮอปหน่อยฮอป
เพราะว่าเพราะว่า
อร่อย
อืมโอเค
เออ
มาก
อย่าหัว
จุดนี้อยู่แล้ว
มันถูกใจอะเนาะ
ไม่พี่พี่สาวเป็นคนถ้าหลุดแล้ว
โอเคค่ะ เออเส้น เส้นตื้น
เซตเติล
เอออ่ะกันห้ามแย่
ฮอป
โอเคค่ะ ก็ ถามเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่มีเลย ก็จริงๆ ตัวของแทนนลินเขาเขาเป็นคนปากแข็ง แต่ว่าจริงๆเราทั้งคู่เหมือนเหมือนเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าแค่โดน มีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเราต้องไปเจอกับเขาอีกทีหนึ่งใช่
ใกล้จบหรือยังใกล้ถึงใกล้ถึง
สองอีพี
เออใกล้ยังใกล้แล้วนะใกล้จบแล้วเหลือแค่สอง
ใกล้แล้ ว ใกล้จบแล้วค่ะใช่เลยแค่สอง
อีพีใช่
อี พี เองซึ่งหลายๆคนอ่ะเวลาได้ดูพวกเราสองคนเนี่ยทุกคนอยากจะตามดู react ของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากทุกคนแบบช่วยแบบดู
เออ
react เราก็ไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่ารักกันมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกเริ่มใจหายแล้วอะที่แบบเดินทางมาถึง อี พี แปด แล้วค่ะแล้วแล้วเราก็จะมี Final อี พี สิบ ที่จะได้ดูกับพี่ๆด้วย
ใช
ว้าว
ใช
่
่
เออก็ที่จาก อี พี ที่เหลือจะมีอะไรเข้มข้นกว่าเดิมไหมครับ
spoil หน่อย
หลังๆน่าจะเป็นเรื่องของการข่มปี่แล้วค่ะ <laughs> แต่
ว้า
เออ
ว่า เชื่อว่าหนูแนะนำให้เตรียมทิชชู่เป็นโหลเลยค่ะ
เอ
เลยเหมา
เออ
อ
เหมาไว้เลยใช่ไหมเป็นลัง
ใช่เพราะว่าหลังจากเนี้ยคุณลินเขาจะเสียน้ำตาโหยหาเราแล้ว
ว้
อ๋
เขาไม่
า
อ
ได้โหยหาเรานะเขาโหยหาการบ้าน <laughs> เพราะว่าหนูอะเอาจริงหนูทนไม่ไหวเหมือนกันหนูดู
เออ
อี พี แปดไปแล้วเอาวะอยากดูเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยซื้อฟาสไปเลยเออเราเราก็ได้ดูแล้วเชื่อว่า
อ๋อคุณดูจบแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
เราดูจบแล้วเหรอ
ยังไม่จบเลยอีกหนึ่ง
อ๋อ
อี พี ไงแม่เราก็ดู อี พี เก้าแล้วรู้สึกว่า เนี่ยแหละ อี พี เนี้ยทุกคนอ่ะจะต้องเตรียมตัวงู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 แน่นอน
อ๋อ
เลยเลยแน่นอน
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
แล้วรู้สึกไงกับความหลายๆคนเขาบอกว่าคู่เราดังในชั่วข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดังชั่วข้ามคืนเลยเหรอแม่
ใช่
เอาตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าจริงเหรอ
จริงเหรอ ใช
แบบจ่ริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอพอด้วยตัวเราอะพอรู้ว่ามันเป็นนิยายมาก่อนก็อย่างที่บอกค่ะเราค่อนข้างที่จะกังวลซีเรียส
เออ อืม
feedback จะเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอมันได้ได้เจอหลายๆคนได้ได้ได้ทีมงานที่เขาคอย support ความรู้สึกเราเราก็รู้สึกว่า เออว่ะพี่จูนมันมันทำให้เราถูกค้นพบด้วยทุกคนจริงๆวันเนี้ยแสงส่องมาหาเราแล้วอ่ะพี่จูน
เอนจอยบอกว่าพี่จูนวันนี้มันตาของเราแล้ว
ใช่เหมือน
<laughs> ตาของเราแล้ว
เออ
คือแบบหนูหนูรู้สึกว่าเออคนเรามันมีเวลาของของของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะวันเนี้ยเวลาส่องมาหาเราแล้วพวกเราสองคนอยู่ในวงการมาตั้งสิบกว่าปีอะเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักแสดงเป็นหลายอย่างมากๆเราเรียกได้ว่ารับแทบจะทุกบทเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราเล่นเป็นตัวหนึ่งด้วยเรารู้สึก
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าเออมันมันดีใจอะที่แบบได้เจอพี่ๆแฟนคลับที่กระโดดไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าแบบถ้าไม่มีทุกคนก็ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมเหมือนกันนะคะ ไม่มีพี่ๆสื่อมวลชนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดไหมก็ขอบคุณทุกคนที่ที่คอยสนับสนุนพวกเราใช่ค่ะ ก็ดีใจอ่ะเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะจะมีจะมีความแบบว่าคนได้รู้จักเรามากขึ้น แบบเฮ้ยเราถูกค้นพบขึ้นจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ดีใจ
ต้องรับกับความ famous นี้ยังไงคะ
ต้องตั้งรับกับความเฟมัสนี้ยังไงคะ
ต้องเรียนรู้หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เริ่มใหม่เลยเหรอ
<laughs> จริงต้องเริ่มใหม่อ่ะแม่
ต้องเริ่มใหม่จริงๆ เพราะเราแบบเออมันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราสองคนมากการเจอพี่ๆแฟนคลับ
ใช่
การเจอพี่ๆสื่อการการใช้คำอะไรบางอย่างเนี่ยคือเราค่อนข้างที่จะต้องแบบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ
พี่พี่สื่ออืม กับทุกคน
ทุกคน
อ่า
ใช่ค่ะ
ด้วยจริงค่ะ
อย่างเมื่อกี้ภาพที่ได้เห็นรูปบนเวทีเกือบจะเสียน้ำตากันอยู่นิดนึงด้วยนะ
นี่เลย
เป็นไงมันเป็นภาพที่เราเคยคาดหวังไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคู่เราทั้งสอง
แม่ไม่อยากชี้นำสิเดี๋ยวก็ร้องหรอก <laughs> อืม
ไม่ต้องอายกลางห้างให้กลางห้างไง
เอาละเอาละ
โอ้จริงๆตอนที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีอะคืออยากร้องไห้มากเพราะว่ามันเป็นมันเหมือนเป็นอีกภาพหนึ่งในในความฝันตอนเด็กๆที่แบบเฮ้ยเราอยู่วงการนี้มาตั้งมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเราก็มีภาพในหัวว่าแบบวันหนึ่งเราเราจะได้เห็นตัวเองไปยืนอยู่ในจุดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของจูนกับเอนจอยแล้วกันก็ก็ดีใจค่ะแล้วก็จะเต็มที่กับทุกๆผลงาน
เออ
ใช่ก็
แล้วก็ฝากทุกคนแบบติดตามผลงานของเราทั้งคู่ด้วยค่ะ
อุ้ยอุ้ยตุ้ยไม่เอานะ
เออยังไง
แม่อย่าปิวสิเราอะตอนแรกอุตส่าห์แบบ
เออ
เมื่อ
เออ
แล้วตาเขาละ
กี้เราพูดเยอะนะตอนนี้เราต้องยังไงซิเมื่อกี้เราเก่งพูดเก่งเลยนะ
ฮอปอยู่ เออ
เออ
ค่ะก็ <laughs> ทุกคนจะไปค่ะก็แล้ว
เออ
ก็ดีใจค่ะที่ วันนี้เราได้รับโอกาส
อืม
จาก พี่ๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออเราเราต้องขอบคุณหนูไม่รู้จะใช้คำว่าขอบคุณอะไรแล้วที่ที่วันนี้ทำให้เราอะได้เดินทางมาจุดที่เราวาดฝันไว้หนูเชื่อว่าหลายๆคนก็มีความฝันที่ทุกคนอยากจะเป็นอยากจะเจอภาพนั้นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณค่ะที่ทำให้ฝันของพวกเราได้มาถึงจุดนี้และเราเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะพวกเราจะเต็มที่แล้วก็พร้อมเรียนรู้เปิดรับอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เอ็นดูพวกเราสองคนขอบคุณพี่ๆสื่อมากๆเลยนะคะที่ช่วยทำข่าวช่วยโปรโมทช่วยเขียนอะไรให้พวกเราต่างๆมากมายก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
อืมโอเอโอเอเฮ้ยเฮ้ยรอ
แม่อะ
เออช่วยหน่อย
ตอนแรกก็ว่าจะไม่
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้
ว่า
ผม
เราจะใช้ผมเช็ดกันไม่ได้
โอเคเดี๋ยวมันไม่สวยไง
เออ อ่ะ
ช่างกลับไปแล้ว
แล้วเราจะมีแฟนมงแฟนมีตเลยจะมีไหมเออฝากขอบเป็นแฟนหน่อย
แฟนมีตจริงๆ ตอนนี้ก็มีติดต่อเข้ามาค่ะ ใช่ก็ อยากให้ทุกคนแบบติดตามเนาะว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างใช่ค่ะมีติดต่อเข้ามา
ใช่ก็ ใช่ค่ะก็มีมาค่ะมีเริ่มมีพี่ๆ
ใช่ค่ะ
inter fan แล้วตอนนี้ก็ที่แบบมาคอย support ช่วยเราปั่นเทรนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็เข้าไปดูแฮชแท็กของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเห็นพี่ๆแบบพี่ๆ inter fan เริ่มเริ่มบางคนก็เหมือนบินมาหาพวกเราด้วยเหมือนเมื่อกี้หนูเข้าไปดู X อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยแอบเห็นว่าเอ้ยเขาถ่ายรูปอยู่สนามบินเขาบินมาหาเราเลยเหรออะไรก็ก็ดีใจมากๆค่ะก็ก็ต้องรอติดตามว่าเราจะได้
ไปที่ไหนบ้าง
อ่าแต่เร็วๆนี้เร็วๆ
ค่อย ไปใช่
แต่เร็วๆ
นี้แน่ใช่ไหม
ค่ะ
ฝากเร็วๆ อี พี สิบนี้ก่อนเลยจะได้ดูกับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
เออ ฝากเลยค่ะ
ค่ะก็ อี พี สิบนะคะวันที่สามสิบเอ็ดมกรานี้นะคะเอ้ย
ปีหน้าเลยเหรอลูก
ปีหน้าเลย สาม
เลยมาแล้วเลยมาแล้ว
กรกฎา
สามสิบเอ็ดนี้นะคะกรกฎาคมพวกเราจะมี Final อี พี สิบ ที่จะได้ดูกับพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่ามีเซอร์ไพรส์
เออ
อาจจะเป็นอุ๊บไม่บอก
เอ้
เอ
ว่า
ย
จะประกาศ
อ
ใช่
อะไรหรือเปล่าวันนั้น
ใช่ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมทางคามาด้วยก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะเราฝากพวกเราด้วย
เยอะแยะมากมายเลย ค่ะ ก็เอ่อสำหรับใครที่กดบัตรที่นั่งไม่ทันไม่เป็นไร ก็ดูผ่านไลฟ์ก็ได้นะคะ
อ่า
แล้วก็ ขอบคุณที่ ภายในวันนั้นอาจจะมาอยู่แถวๆบริเวณงานก็ได้มาให้กำลังใจพวกเราก็ได้ใช่ค่ะ ก็ฝากด้วย Final อี พี แล้วนะคะ อี พี ที่สิบ เราจะส่งเข็มจีรากับแพรนลินกลับสู่นิยายรินไม่มีวันรักค่ะ
กลับสู่นิยาย
ก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบ
ะ
คะขอบคุณนะคะ
คุณนะคะร้อนม
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เออโอเคโอเค